สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเต่าภูเขา Channel และผู้ที่แวะเวียนเข้ามารับชมทุกท่าน ที่นี่บ้านสวยริมธารชะอมสระบุรี บ้านสวยริมธารเป็น ที่พักสไตล์แกลมปิ้งครับ ถ้าใครที่อยากเข้ามาใกล้ชิดธรรมชาติแต่ไม่อยากกางเต็นท์ ที่นี่ตอบโจทย์ ในคลิปนี้นะครับเต่าภูเขาได้มีโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่โดยเข้าพักที่บ้านไม้ไผ่ อัตราค่าบริการ 800 บาท พักได้ 2 คน เป็นห้องพัดลมครับ มีที่นอนให้ อยู่ติดกับริมธารเลย ที่นี่ไม่มีน้ำตกครับ แต่ว่าเป็นฝายน้ำล้น ที่มีการกั้นน้ำและให้นักท่องเที่ยว ได้ลงเล่นน้ำได้ มีเรือให้เล่น บ้านไม้ไผ่ จะเป็นหลังๆครับ มีเทเลส ของหน้าห้องของใครของมัน บริเวณใกล้ๆก็จะมีน้ำตกเทียมขนาดใหญ่ ให้เราได้นั่งพักผ่อนจิบกาแฟกัน บริเวณใกล้ๆก็จะเป็น จุดถ่ายภาพหลายจุดแล้วก็มีบ้านพักที่ออกเป็นสไตล์ทันสมัยหน่อย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีนักท่องเที่ยว เข้ามาพัก เพื่อพบปะสังสรรค์กันนะครับ ถ้าเป็นคนที่ชอบสไตล์ถ่ายภาพหรือชอบการถ่ายภาพ ที่นี่มีจุดถ่ายภาพหลายจุด เมื่อถึงเวลากลางคืนก็จะมีการประดับประดา ไฟหลากหลายครับ ซึ่งสามารถที่จะ ถ่ายภาพในเวลา ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนได้ สามารถสั่งอาหาร มารับประทานที่พักได้ บรรยากาศเงียบสงบครับ ถึงแม้ช่วงกลางวันจะมีเสียงดังของนักท่องเที่ยวอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ แก่บุคคลอื่นนะครับ พอถึงเวลาเขาก็จะ เงียบเสียงและก็อยู่ในความสงบครับ ในคลิปนะครับก็จะเป็นช่วงเวลากลางคืนครับ ซึ่งเต่าภูเขาได้ออกไป ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆสมาชิก ได้เห็นนะครับว่า ในพื้นที่มีการประดับประดาไฟตั้งแต่ เส้นทางเข้าครับ ตั้งแต่ป้ายที่พัก จนไปถึงที่พักด้านใน สามารถที่จะ ไปเดินเล่นแล้วก็นั่ง ชิลๆนะครับ ถ่ายภาพได้ เป็นสถานที่ที่ ตรงปกครับ ถ้าในส่วนของคนที่มาพักหาสถานที่ ตามสื่อสังคมออนไลน์ ถ้าเข้ามาที่นี่หรือมาดู คลิปหลายๆช่องนะครับที่ลง ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ตรงปก
ขออย่าแช่เชือนลูกจงมั่นใจ
ข้อควรระวังครับ ถ้าเข้ามาพักที่นี่ การจอดยานพาหนะหรือจอดรถนะครับ ลานจอดรถมีต้นไม้ใหญ่ครับ ซึ่งมีกิ่งไม้ ค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าเกิดอยู่ในช่วงที่ฝนตกหรือลมแรงนะครับ ก็ อาจจะเสี่ยงหน่อย ซึ่งช่วงที่เต่าภูเขาไปนะครับ ก็มีกิ่งไม้หักใส่รถ โชคดีที่ไม่ได้รับความเสียหาย อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำให้ระมัดระวังครับ เจ้าหน้าที่และพนักงานที่นี่ครับมีอัธยาศัยดี แล้วก็ ให้ข้อมูลได้อย่างครบถ้วนครับ ที่พักไม่ไกลจากร้านค้านะครับ สามารถที่จะไป ซื้อหาเครื่องดื่มได้ แล้วก็ช่วงเช้าก็บรรยากาศดี เหมาะแก่การนั่ง ชงกาแฟ นั่งจิบกาแฟแล้วก็คุยกันเบาๆครับ กินกาแฟไปแล้วก็มองบรรยากาศเป็นภูเขาเป็น ลำธาร ชมคลิปแล้วนะครับ ก็ใช้ในการพิจารณาถ้าท่านใดต้องการที่จะหาที่พักสไตล์แกลมปิ้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเต่าภูเขา Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อีกไม่นานพ่อจะกลับไป